ผมครับ ปลานานะครับ ได้ผลครับ ปลานาอย่างนี้ต้องใช้กบยางนะครับเจอนาอย่างนี้ก็ลองใช้กบยางลองดูครับก็ ใช้ได้ครับโอ้โหอ้วนตับเลยตัวนี้ นี่ครับ ถึงตัวเล็กแต่อ้วนมาก อ้วนพุงพุ้ยนะครับนี่ครับ นี่ครับ อ้วนมาก โอเคนะครับกบยางแก้คันสีเขียวนะครับเหมาะมากนะครับกับปลานาอย่างนี้นะครับใช้ได้เลย โอเคครับกบยางนะครับสุดยอดครับ